สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ผมสิพาไปเลาะ จักสิไปเลาะไส จักเพิ่นเอิ้นทางไหนล่ะพี่น้อง ไปเลาะนำกันครับ เลาะป่าเลาะดงครับมื้อนี้ คลิปนี้ก็เลาะป่าเลาะดงคือเก่า ไป ลัดเลาะไปตามไฮ่มัน ลัดเลาะไปตามท่งนา ลัดเลาะไปตามท่งหญ้าสะวันนานำกันครับผม คนว่าสิเขาไปถาม เจ้าถิ่นก็ซาบลาบออกมา มันออกมาทักทายซื่อๆ มันก็ถามว่าสิไปไส สิไปไส บ่ฟังดีๆ แน่ เออ พุ้น อันพุ้นแฮงแล่นหูตั้งเลย เห็นบ่ พุ้นแล่นหูตั้งมาแต่เถียงพุ้น เดี๋ยวเด้อ พุ้น เบิ่งดิ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปจ่อ ไปจ่อเบิ่ง บ่ลงไปบ่ ลงไปบ่
เอาเรื่องเลย
ใส่ ใส่เลยนี่ โอ้ย เฮ้ย พี่น้อง โอ้ โอ้ ผู้นึงยังอย่าถ่าย อย่าถ่ายอยู่ ถ่ายแบบเป็นหลักฐานตัวหมายำ จักสิเอาหลบทางไหนบ่ โอ้ ทุ่งหญ้าสะวันนาของแท้ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นมันแล่นมาแต่เถียง แบบอยู่บักไกลหนึ่งอะนะ อยู่บักไกลหนึ่งมันยินหมูมันเห่า มันยังมันกันแล่นออกมาน่ะ โอ้ย มันเกือบสวบเจ้าบ่ เกือบอยู่บ่นะแม่ เขาขึ้นโน่นได้บาด ว่าหันเขาอยู่ทางล่าง เขาขึ้นโน่นได้บาด เนี่ย ไปไสอีกบาดเนี่ย สามแยกวัดใจอีกแล้ว โอ้ แต่ว่าทางโน้นเพิ่นก็งามอยู่เด้ โอ้ ทางโน้นเพิ่นก็งามเด้ ทางโน้นเพิ่นก็งาม ไปทางพี่เลยพี่น้องเอ้ย ยังมันก็มีแต่สามแยกสี่แยก เฮ้ย แล้วสิว่าทางเก่า มันจื่อได้เลยบ่บาดนี้ โอ้ สองจุดพู้นเลย จุดละสามสี่ตัว โอ้ย เอาปัญหาเฮาไปทางมันตันเนาะ สิไปจั่งใด สิบ่ไปทางเก่าบ่ โอ้ มันอุตส่าห์แล่นมาทักทายเนาะ <laughs> ดนๆ สิมีคนมาให้มันทักทายเทื่อหนึ่งเจ้าก็ได้ ก็ทักทายมันแหน่ มันสิไปนี่บ่ แต่ว่าทางดีเด้ เป็นทางแดงก็จริง แต่ว่ามันทางดีเด้เนาะ มันที่พี่น้องทางดีเลยครับเด้อ อาจจะย้อนแสงเนี่ย อุ้ย เฮือนน้อยเนาะ คือเฮ็ดอยู่กลางไฮ่มัน เป็นตาอยู่ก็มีผู้นอน แต่ว่าบ่มีคน ทางเข้าเรา โอ้ ทางงามอีหลี แต่ว่าตอนนี้เฮาอยู่จุดใดแล้วนี่ ก็สิยังอยู่ในเขมราฐแต่ว่าเนาะ เฮาออกนาตาลแล้วบ่บาดนี้ เดี๋ยวว่าวนไปวนมายังอยู่เขมราฐอีกอยู่เว้ย ผมว่ามันข้ามเขตมานาตาล ใช่ บ้านนี้ยังอยู่บ้านนี่ ฮอดสามแยกอีกแล้วพี่น้อง พูดทางพูดก็มี อ่านไป อ่านไป ตรงไปกับป่ามันพุ่นเลย มันสิลงข้างล่าง โอ้ งามเลย ยังอยู่บ้านไทรทองอีก หมู่ 8 บ้านไทรทอง เราสิไปใส่ โอ้ย 3,000 ก็สิเฮ็ดจักเส้นอยู่ดอก เอาจังได๋ สิไปพุ่นบ่ ฮะ พุ่นไปทางพุ่นไปใส่มันก็งามเด้ สิไปทางไหน ฮะ มันก็งามอยู่ทางติ แม่น ขึ้นไปพุ่นมันสิลงไปไสซั่นน่ะ มันสิออกไปทางไหน มันสูงบ่แม่น คันไปทางหลังมันสิไปไส ไปกันไป ย่านบ่ ไปอีกบ่ โอ้ย เทิงๆ พุ่น มันมีแต่ไฮ่มัน มันคือกันซื่อๆ ปราสาทกำลังตกไป นี่เป็นมีดอกกระเจียว เป็นตะมีเห็ด ฝนมาจักหน่อยหนึ่งนี่ หาดอกกระเจียวเมือนำเด้อ เอาไปยังว่าบ้านไทรทองหมู่ 8 ว่างหันนี่ บ้านไทรทองหมู่ 8 นั่นว่ะ โอ้ย ตรงนี้เขาเจ้าจักหน่อยก็เอาออกเบิดเลยนี่ ต้นปลูกต้นสาดเฮ็ดไฮ่เบิดเลยเนาะ ค่อยออกทีละต้นสองต้นไป เขาเจ้ามากวักๆ มากวักๆ แล้วก็สิลงมานี่ละ เอ้า บ่แม่น ขึ้นถนนใหญ่เด้อนั่น ถนนใหญ่เด้อบ้านพี่น้อง แม่นตั๋ว อันนี้ถนนลูกรัง ถนนดินแดง อันนั้นถนนดำ ถ้าถนนขาวนี่เป็นคอนกรีต ซ้ำกัน ไปได้ เอาคนหน่อย โอ้ย แม่น ลงไปบ่ ลงก็ไปพุ่นเด้อ นั่นทางดำบ่บัดนี้
ทางดำอีหลีเว้ย
ทางดำบ่งงคักกว่าเก่าบัดนี้
สิไปไสล่ะนี่
พุ่น จักไปใส่ทางบุญ
ออกไปบ้านอันนั้นเลย
ทางพี่เลยหั่นนะ
ไปเพไปอันบ้านนาสะอาด
อันน่าสะอาด อันทางพี่เลยบัน
บ้านไชงาม
เอาเขาสิบอกใส่งามบ่ เอาพี่น้อง ไปน้ำกันครับผม
หยุดบ่
แม่น
สบายจังวะ ทำตลาดเนาะ
มันใกล้สิฮอดบ้านไสงามแล้วผมว่า มันใกล้สิฮอดบ้านไสงามแล้วตรงไปหั่นน้อย2 กิโล2 กิโล3 กิโล
แต่ว่าตอนนี้ไป แล้วไปถึงวัด
สิลัดไปออกบ้านนาซุ่มบ่ ลองเบิ่งดูพี่น้อง
ไปออกไป
เนี่ย ถ้ามันซิกแซกไปได้เบิด
ทางเนี่ยทางเป็นไปอยู่แล้วเว้ย
ใบไม้มันเริ่มเขียวเบิดแล้วเด้มันก็งาม ครับตอนนั้นมาช่วง2-3 อาทิตย์ว่างันแห้งเบิดแล้วนี่ โอ้เราไปใส่คืองามแท้ เนาะต้นไม้คืองามคักแท้ ต้นกุงต้นซาดเลยนะ เงียงอิหยังล่ะเขียวๆ อ้าว
โอ้ย
ตะวันมีเสาไฟเด้
มันก็เชือกซองลงมา
มีเสาไฟฟ้าเด้นั่นขึ้นไปใส่บัดนี่ เอาเพิ่นสิไปใส่อีก นั่นฮอดตำบลกองโพนแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
แม่
ตำบลกองโพนนี่คือใส่ อำเภอนาตาลแล้วบ่
แม่
นะเฮาเข้าอำเภอนาตาลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อวานเนี่ย
ทำตะลาวมาหันกับนาตาลบ่
หน้าตาแน่
อ๋อเอาแต่ว่าหนองเมืองซุ่มยังเขมราฐอยู่บ่แม่นบ่ ฮะ อันที่หมาไล่เฮาเนาะเฮานั่นก็เขมราฐบ่ <laughs> โอ้
ไม่เรียกมั่ว
เออมีงัวอยู่ในคอก พี่น้อง ทางคลาสสิกครับมีเสาไฟฟ้าให้พร้อม
ชอบแบบ
ตอนนี้มันเป็นบ้านอีหยังนี่ ฮะ บ้านทำตะเล่าบ่
แล้วสุด
โอ้ย เจ้าน่าสิฮู้นะเจ้าคนแถวนี้
เดี๋ยวบ่เคยมาจักเทื่อ
นี่เด้อถามเพิ่นบ่โอ้คนบักหลายหนึ่งเด้ บ่กล้าถามดอกเนาะเกรงใจเรา
มัน
คุณ
เป็นทางแยก
แย่แล้วมา
ทางแยกเลย
เนี่ยไปใส่อีกบ้านนี่
ตำบลกอง
นั่นแหละสิลงไปฝุ่นบ่
โอ้มันซุ่มกับบ่
บ้านไทรงามบ้านค้อช่วงสะพานเพิ่นว่าตำบลกองโพน
ไปคอยทางดากกันเด้อ
อ่ะพี่น้อง <laughs> ไปต่อ โอ้ย
ข้าว
มื
ข้าว
อมันบ่ขึ้นนำก็เจ้าแนมมากก็เจ้าก็สิว่า
เสียคนเฮ็ดอยู่
สองคนมันบูยหยังไป ว่าสิหักขึ้นมาทั้งถนนมันหักบ่ขึ้นเนาะ
ได้
แต่ว่ามันก็ยังมีเฮือนคนมาเรื่อยๆเลยเนาะ
ข้าวข้าวเนาะ แต่กี้ก็เป็นทางไปไฮ่ไปนาเนาะ
แม่นคนเริ่มออกมาอยู่นำหน้า
ขยายออกเป็นทางเชื่อมต่อหมู่บ้านได้
ตรงนี้เสาไฟฟ้าก็ดีจังหน่อยก็เฮ็ดคอนกรีตมา คนก็ขยายกระจายมาอยู่นำไร่นำนาแต่ว่าจักมันเฮายังอยู่ในบ้านใดแค่นั้นล่ะพี่น้องตอนนี้
หมู่บ้าน
น่ะมันสิเข้าในหมู่บ้านเขาเจ้าแล้วเด้ จัก
ว่ามันพ่อ
ข้อใหญ่น่ะบ่ ข้อใหญ่ข้อน้อยน่ะบ่
พ่อสุดวะ
บ่แม่น
มันบ้านหลังใหญ่เลย
มันข้อมันคือสิลัดมานี่โอ้ยคุณงามๆนี่เดียวโอ้
โอ้ย
บ่ได้แนมอู้ ตัวหลุมบักคักหนึ่งอนซ่อนบักม่วงเล่าโอ้ยอนซ่อนบักม่วงเล่าหลาย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง
ซ่อนคนซ่อน
อนซ่อนบักม่วง
โอ้ยคนยังอยู่
บ่เห็นบอกหัวนอนอยู่เปรน่ะเราสิไปอนซ่อนคนหยัง
ใหญ่ครับ ซ่อนไม่
แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ติ นี่ไงพี่น้องเฮือน
รถผมดังเอ็ก
โอ้ย
เอาไปช่วงคืนมาเดินไปเนี่ย
เขาสิไปไสละบาดนี่ ไฟฟ้าเบิดแล้วบาดนี่ ไฟฟ้าสุดล่ะ สุดไฟฟ้า
มีบางป่าเรื่อง
โอ้ เอามาฮอดนี่เด้อนี่มีบักฮะโหลมาแกล้งอยู่นี่หาคน อยู่นำไร่นำนาเพิ่นก็สิได้ยินเสียงบักฮะโหลนะพี่น้องเพิ่น เถียงนาน้อยแต่ว่า
บ้านเด้อ
โป่งสามหลังพุ่นเด้อเถียงนาน้อย โอ้ผู้ใดเฮ็ดกระสอบอีหยังเหียเนาะพี่น้องเอ้ยเต็มให้หน้าอยู่
ระเบิดวะเนี่ย
ฮะ
ระเบิด
พุ่นเหล้าคูก็มีเห็นบ่
ใส่เหล่ากู
เหล้าคู
กินข้าวเหล้า
อีกแล้วเด้ เฮาสิไปทางใด
จะ มันพ่อ
โอ้โห มันบ้านใดกันเนี่ย
ปูนเลยเด้
คอนกรีต จักบ้านใดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบรรยากาศได้เลยเนาะ บรรยากาศงามอีหลีอ่านป้ายอีกบ่เฮา
ก็จะตำบลนั่นล่ะบ่ฮู้จักบ้านอีหยัง
ตำบลกองโพนบ้านไทรงามบ้านค้อ
โอ้บ้านค้อเลย
บ้านค้อไหนน้ำสางแซงแห่งความหลังเฮาน่ะบ่
แม่นบ่
บ้านค้อใหญ่คือค้อน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ถามเพิ่นนี่นะ
ใช่ล่ะ
เพิ่นได้ที่
ไปจะลงไปถาม
หัว
ทางเขาอีหยังนี่
อิหยังนี่
เข้าไปบ่ดอนปูตา
ดอนปู่ตา
ดอน
ตาไสบ่ มันพ่อบ่วะ
นี่ในบ้านเขาเจ้า วัดล่ะเด้
นี่มีวัดมีเบิ่งมันมีป้ายวัดก็ได้ นี่ว่าวัดที่เฮาผ่าน
เฮาฮอดไสล่ะ
ใกล้ๆ
มาไสวะผมละงงเลยเดียน โอ้ยวัดบ้านนาสะอาด โอ้บ่แม่นบ่แม่นบ้านอัน บ้านอีหยังเกาะ
สะอาด
เออ
แม่นบ่
แม่นบ่วะ
โอ้มันบ่สะอาด
บ่แม่น บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเขาหลงเขามาถ่ายหมู่บ้าน
ที่แม่นนั่นล่ะ
บ่มี
ขนาด
บ่แม่นบ่แม่น บ้านใด ป้ายวัดก็ยังบ่มีบอกชื่อบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เออเขาหลงมาจังได๋ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เบิ่งวัดหยังนี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ทางหน้าเด้ๆๆ
บ้านค้อ บ้านค้อใหญ่ผมจื่อได้แล้วนี่ สิเฮาสิเลี้ยวไปนี่
ประชาคม
สรุปแล้ววนไปวนมาเข้ามาในนี่เป็นบ้านค้อเนาะเพิ่นเอิ้นบ้านค้อใหญ่ครับแต่ว่าบ้านค้อน้อยนี่พาพี่พาน้องเลาะสองเที่ยแล้วไปนำหาน้ำสางแซงแห่งความหลังก็ไปมาแล้วไปสะพานใหม่ก็ไปแล้วเนาะอยู่บ้านค้อน้อยมื้อนี้เฮาถือโอกาสมาบ้านค้อใหญ่ครับผมมื้อนี้
อิหยังนี่ให้ไหล
จังหวะเด้อ FC เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าไฮไลท์มีหยัง ไฮไลท์ก็เป็นหมู่บ้านแบบบ้านนอกบ้านนอกครับสีเข้านี่แล้ว นั่นน่ะพี่น้องฮะ จอดไสล่ะบัดนี้ จอดฮ่มม่วงพี่บ่ เอ้าจอดฮ่มม่วงนี่ล่ะพี่น้อง นี่เลย
ลักบ่ได้เด้อลักบ่ได้เด้อ
น้ำอ้อยสดขวดเท่าใดล่ะครับเนี่ย
ขวดละ10 บาท
คือเป็นตาแซ่บแท้
เป็นตา
คั้นสดๆเลยพุ่นน่ะ
คั้นสด
โอ้เป็นน้ำแข็งพร้อม
ๆขอใหญ่เป็นไฮไลท์เป็นตะเบิงเป็นตะแยงของกูหยังบ้านเฮามีหยังแหน่บ่ในบ้านก็
ก็มีปลูกผักสวนนี่บ่คะ ก็มีโคกหนองนาบ่
โคกหนองนา
แม่นค่ะก็มีปลูก
อันนี้เพิ่นเอิ้นค้อใหญ่บ่ครับ
ค้อใหญ่
ค้อน้อยไปทางพุ่นอีกเนาะ
แม่นค่ะ
เข้าไปทางใดเนาะไปเบิ่งดูบ่
ไปเบิ่งหยัง
เบิ่งโคก
โคกหนองนาห้วยจักอยู่ทางใดล่ะบัด
ของนี่แหละ
เอ้าของคุณแม่นี่บ่ครับ
แม่น
อ๋อบ้านมีไผอยู่หั่นอยู่บ่แม่
บ่มีก็เว้นก็พากันเข้ามา
มีแต่หมาบ่เฝ้าอยู่หั่น
บ่มี
เนี่ยว่ามันมีหมาเฝ้าอยู่แต่ห่านแล้วอะ
ก็ปลูกมันก็มีมะม่วง มะม่วงหมากอันนี้กล้วย น้ำอ้อย
เพิ่นเฮ็ดเป็นโคกหนองนาเนาะ
ค่ะเขาก็ขาน
ซื้อน้ำอ้อยแม่แล้วขวดละ10 บาทเนาะครับ
แม่นค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ของเพิ่นนี่
เย็นเย็น
แม่นเสร็จรอบนอก
ประเทศหนึ่งขออนุญาตแวะสักหน่อยเดี๋ยวบ่ครับ
ได้ได้
ผมว่าลองทายดูบรรยากาศวิถีชนบทการ บ้านเฮาว่าอยู่จังได๋นะ
ได้
เดี๋ยวก่อนมาบ้านค้อน้อยมีน้ำสร้างแซงหน้าเป็นไฮไลท์เป็นตาเบิ่ง แต่ว่า
พู้น ลงไปทางพุ้นครับผม ไปเลาะนำกันครับ พี่น้อง ไปเลาะบ้านค้อใหญ่นำกันครับ <coughs> เฮาสิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเนี่ย เบิ่งก่อน โอ้ ไปนี่ไปท่งนาเพิ่น ฮะ พี่นะ สิไปทางไหน โอ้ย บักม่วง บักม่วงดกขนาด ต้นตาล มันโคกหนองนาเฮา มันก็สิอยู่ท่งนาพุ้นตั๊ว เฮาสิไปทางใด อ๋อ บ่ เฮาก็ไปนี่แหละ เฮาก็วนไปนี่ละ บ่แม่นนี่บ่โคกหนองนาเฮา
โอ้ย นี่แหละโคกหนองนา
นี่แหละ บ่มีคนอยู่ มีแต่ห่านลาวว่า เด้ โคกหนองนาโมเดล แห้งเบิดครับ บ่มีคนอยู่ เวลานี้เพิ่นก็เข้าไปอยู่ในบ้าน หม่องขายน้ำอ้อยนะมั้ง เพิ่นก็เอาอ้อยจากนี่ล่ะไปคั้นสดๆ ให้เฮากินเมื่อกี้ <coughs> มา เฮาก็ขี่ออกไปนี่พี่น้อง เฮาก็สุดเบิดแหละครับ บ้านอีหยังเกาะ บ้านค้อใหญ่ เอา
โคกหนองนาก็เลยสิบ่เข้าเบิ่งแม่ไป
ไปซื่อๆ ตัวเพิ่นแอ้มฮั้วไว้ เจ้าสิหมุนเข้าไปจังใด
เข้าไปโลดแล้วว่า
บ่เข้าไปดอก
เอ้า ก็เข้าไปเบิ่งอะสิ หมู่บ้าน
เข้าไปในหมู่บ้านอีกบ่เนี่ย
เออ สิว่าเลาะบ้าน
จบเลยเด้อนี่ ออกมาจากบ้านค้อใหญ่แล้วจบละ ไปพุ้นไปค้อน้อย
โอ้ย มันบ่จบเลยเว้ย มันเข้าเบิ่งหมู่บ้านก่อน
บ้านค้อใหญ่ บ้านนาสะอาด วัดไตรมิตรสงเคราะห์ครับผม นี่ชาวบ้านค้อยินดีต้อนรับ รักนะครับ นี่ที่เขาโผล่มาเมื่อกี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเข้าซอยหน้า แม่น เลี้ยวขวาบ่ อ๋อ นึกว่าเลี้ยวขวาเข้าไป
บรรยากาศเลย
เนี่ย นี่ก็บ่มีคือกัน นี่แต่บ้านร้างเนาะ โอ้ ต้นบักเฟือง แม่น ผมก็นึกว่ามันสิใหญ่ มันค้อน้อยใหญ่กว่าอีก จังว่าเฮ้ย เพิ่นโยนลงไปทางใดบ้านเพิ่น เข้าไปนี่ซะบ่ นี่แหละ บ้านค้อใหญ่ มันคือบ่ใหญ่ส่ำบ้านค้อน้อย เฮ็ดจังใด คือว่าเพิ่นก็สิโยนไปทางพี้มั้ง สิเพิ่นนอนอยู่หั่นนั่นติ เอาไปถามมัน มันสิออกไปไสนี่ เอ้า มันเป็นออกไปนอนสำราญบ่ไปนี่
แม่นบ่
โอ้ แม่นเนาะ ไปทางไหนบุ ไปถามมันเบิ่งนะ ถามเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้อง